นะ
ครับ
การแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วครับสำหรับคู่ที่สองเนี่ย Airfield Airfield ครับไม่ใช่แอนฟิลด์นะนะ
Airfield ครับ Airfield ฮะ
Airfield
ครับผมมาแล้วฮะ
เริ่มเลยครับทางด้านของทีม
ทีม ทีมมันอยู่สีอะไรครับ
ทั้งคู่นะครับอ่า เอ็น อี ครับ Night Eagle ครับอยู่ทางด้านทีมสีส้มนะส่วนทางด้านของทีม ที อี ครับอยู่สีฟ้า
อ้าว
Night Eagle สีฟ้าครับที
ครับ
อี สีส้มนะ
ครับ
เออ มันขึ้นมาเป็น ที อี ฟ้า โอเคโอเคดูผิดนะฮะ T ที อี สีฟ้า เอ็น อี สีส้ม เอ้ย เอ็น อี สีฟ้า ที อี สีส้มเอองงฮะ
เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว เริ่มจะงงแล้วครับ
เริ่มละเริ่มละเริ่มแล้ว พี่ว่าใครชนะครับผมมันต้องแน่นอนอยู่แล้ว N
ที อี ครับผม
นะ เอ็น อี ครับ Night Eagle นะเออเขามาถึงบ้านเมืองไทยแล้วลองเชียร์เขาหน่อยนะ
ครับผม ลองดูสักเกมหนึ่งก่อนดีกว่าฮะ ดูผลงานสักเกมครับ
กับ ฟิเรนเซ่ห้าธงแล้วนะครับฟันธงขาดไปห้าธงแล้วนะฮะ
ครับผม
นะฮะฟันกระจายเลยครับธงเลี่ยมทองอ่ะ
ครับผม
นะครับ
เออ
<laughs> ธงเลี่ยมทองฮะฟิเรนเซ่ธงเลี่ยมทองครับ
ครับ
เออ
Night Eagle ครับเขาไทยอีถูกต้อง
และและนี่ครับมากันแล้วด้านบนครับมาไฟกันแล้วมาเจอกันแล้วครับตรงกลางนี่ฮะตรงนี้เหมือนมีเป็นคอลเลเซียมเล็กๆนะมินิคอลเลเซียมนะ ข้างในมีสปาร์ตาคัสอยู่ข้างในนะครับนะฮะมีคริกซัสครับ นะ และนี่ครับ อือหือ ยิงไปจังหวะนี้สวยงามครับเลื่อนเหลือนิดนึงฮะ point ไม่พอ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันเติมให้เองครับกดไปเลยครับกดเติม point ครับนะ ที อี ไม่เชียร์ทำผลเมื่อคืนนะถ้าเกิดใครที่แต้มไม่พอนะกดเติม point มันจะเติมให้เลยนะครับมันจะเติมให้พิเศษนะแต่ทายผลได้เลยครับนะถ้าแต้มไม่พอมันจะเติมให้เองครับ
อันนี้เขาหยุดรอนะฮะ ไม่ใช่ stream ค้างแล้ว
นี่ครับ เขาหยุดรอให้คุณทายผลกันก่อนนะครับนะให้คุณไม่ง่ายที่จะรักเธอนะเพราะว่าเธอนั้นรักใครก็ไม่รู้ครับ
ครับผม ครับ
นะแล้วนี่จังหวะนี้ครับเรียบร้อยหนึ่งแล้วฮะไปแล้วหนึ่งครับ ที อี ครับบินไปแล้วหนึ่งคันครับ
อืม
เอาแล้วครับ ยังไงฮะ รถถังนี่ลายเป็นเป็นเป็นไข่ไดโนเสาร์เป็นเกมไดมอนด์ยิงไข่อะนะฮะไดโนแคสอะฮะ
งูครับงู งูแคส
นะถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวผมหยุดรออีกทีแล้วกันนะอารีไทยผลเร็วนะฮะเออนี่ครับ แล้วก็เริ่มกันแล้วนะฮะ
อืม นิ่งมากครับ
นี่ครับ
เออ
ก็เกมแรกอย่างที่บอกแล้วว่ามันใครได้ไปก่อนจะได้เปรียบครับเนี่ย
รอบนี้รู้สึกจะเป็นที่ stream เกาหลีนะครับ มันกระตุกมาก
ครับ เติมยังไง อ่า เติมยังไงเหรอ กดกดกดทายผลไปเลยครับเดี๋ยวมันเติมให้เองฮะถ้าไม่พอเดี๋ยวมันจะมันจะ login log ออก login ใหม่ครับออกเข้าใหม่เดี๋ยวมันจะเติมให้เองนะใครที่แต้มไม่พอนะ หรือไม่ก็เลยนะฮะแล้วก็กดทายผลได้เลยครับมันจะเติมให้เองครับ เติมโดยอัตโนมัติครับ นี่ครับ ตอนนี้ครับทางด้านของ เอ็น อี นะฮะ Night Eagle ครับ ได้เปรียบอยู่นิดเล็กน้อยนะฮะได้
อืม
เปรียบอยู่ครับยวนครบเลยฮะ
ไม่ ไม่ยิงกันสักทีนะ นั่งดูดูรออยู่ก็ไม่ได้ใกล้กันเลยนะ อีกทีนึงอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ในสายตาหายไปเลยนะ
ครับ
ธงก็ไม่แคปนะฮะ
เธออยู่ไหน
ผมเริ่ม
ที่รักสมัครสมานแม้อยู่ไกล
ครับ
เพียงไหน จะไปหาเธอ นะ
อืม อืม
<laughs> งงเลย
<laughs> เกิดไม่ทันนะ
นะฮะ ซื้อลูกทองเอาไปฝากนะ นี่แล้วตรงกลางเจอแล้วครับผม ไออีเกิลเนี่ยครับกับ ที อี ฮะ เอ็น อี กับ ที อี นะ
เปิดก่อนได้เปรียบฮะ
เหรอ นี่มีคนบอกว่าเพราะด้วยครับโอ้โห นะคนหน้าตาดีทำอะไรก็ดีครับเนี่ย
ครับผม
หน้าตาก็ดีร้องเพลงก็เพราะครับ
หล่อไม่ผิดฮะ
ครับนะผิดที่ไม่หล่อครับ
ครับ <laughs> อืม
แล้วเนี่ยยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับและโอ้แล้วหนึ่งคันครับไปแล้วครับ ที สามสอง ครับบินไปอีกหนึ่งคันแล้วตอนนี้ครับ Night Eagle ครับเก็บไปแล้วสองศพครับ
ทีอี ที อี แย่แล้วฮะ โดนไปสองพันละ
ครับ นะฮะ นี่ครับ ก็กระจายกำลังกันนะดูจากแผนผังนะฮะดูจากแผนที่นี้เดี๋ยวจะเอาเมาส์ชี้ให้ดูครับนี่ฮะ นี่ครับเห็นไหมฮะ จะเห็นว่ากระจายกำลังอยู่ตรงกลางนะ ทางด้านของทีม ที อี นะครับนี่ฮะส่วน Night Eagle เนี่ย นี่ครับอยู่ข้างบนนะสองคันแล้วมีอีกอีกฝ้าอยู่แถวประมาณนี้ฮะ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนไงครับกระจายกำลังกันนะครับ เหมือนจะเจอแล้วฮะตะกี้แบบแบบนี้ครับ นี่ครับเจอเจอสเกลของ Night Eagle เลยฮะขึ้นมาแล้วจ้าฮะสองคัน A
อ่าแล้ว
ที สามสอง
ยิงดับไปแล้วฮะ
แล้วก็ยิงดับไปแล้วครับ ยิงทีเดียวดับครับนะขยับทีเดียวตายครับนะ
ครับผม
หัวใจจะวายเพราะยิงไม่โดน เกี่ยวป่ะไม่เกี่ยวนะ
ครับเริ่มเลอะเทอะแล้ว
<laughs> นี่ครับ นี่ครับ
อืมจะดู
ครับ ตอนนี้เหลืออีกประมาณสี่นาทีนะฮะการแข่งขันนะครับ ถ้าหากปล่อยเวลาหมดไปตรงนี้เนี่ย Night Eagle ชนะนะครับ ด้วยแต้ม tier รวมที่เหลือมากกว่า แล้วเข็นขึ้นมานะฮะจังหวะนี้ครับหนึ่งคัน เอส สามครับ นะครับ คุณโนตะคุบอกว่าเล่นกันแบบระวังตัวสุดๆครับนะ มันก็ต้องระวังครับ เพราะว่าการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยมีเงินรางวัลนะครับอันดับหนึ่งเนี่ยรับไปหนึ่งล้านแปดครับหนึ่งล้านแปดแสนบาทครับ
บาทบาท
บาทครับหนึ่งล้านแปดแสนบาทหรือหกสิบเหรียญนะ
ครับผม หกหมื่นเหรียญครับ
หกหมื่นเหรียญ
หกสิบ
จะบอกว่าหกสิบเคเหรียญเออ
หกสิบเหรียญ โอเค
เออหกสิบเคเหรียญนะ
อ๋อรถถังตัวครับ
แล้วมีหนึ่งคันไปอีกฝั่งละคันครับทีหนึ่งกับทางด้านของทีหนึ่งตอนนี้ฮะตัวสเกลโดนเก็บไปอีกแล้วนะครับ ใช่ครับ การแข่งขันเหลือสองอาทิตย์เศษครับ จากแค่สองล้านเดี๋ยวรอเงินบาทลอยตัวนะครับถึงสองล้านแน่นอนนะ
เก็บไว้เดี๋ยวค่อยแลกฮะเก็บไว้ก่อน
ใช่ครับเก็บไว้ก่อนนะฮะเออนะรอเงินบาทลอยตัวไปเดี๋ยวมีถึงสองล้านเผลอๆอาจจะเกินสองล้านด้วยครับ นะฮะ เก็บไว้ไม่บูดไม่เน่าครับไม่ใช่ข้าวครับนะ
ครับ
มันเป็นเงินครับ
ก็แนะนำอย่างหนึ่งคือไปซื้อทองเก็บไว้ฮะแต่ช่วงนี้อันตรายนิดหน่อย
ใช่ครับนะ ครับ
ครับ
อืม แล้วยังไงครับ
คันนี้ยังยึกยักอยู่ตรงนี้นะไม่ไปไหนสักที
ครับ นี่ฮะ ซุ่มโป่งอยู่ครับ
อืม คือไม่อิสระ
ครับ เห็นปะ เขากลัวจะดูไม่ชัดเพราะมันยิงเกมมันเร็วเนี่ยเขาเลยพอให้ดูเป็นระยะครับนะ
ครับ
เอฟ เก้า เอฟ เก้า ครับนะ
ครับผม
และนี่ฮะ ซุ่มอยู่ด้านบนครับ ครับ
เดี๋ยวได้อีกหนึ่งนาทีสี่สิบวิฮะ
ใช่ครับถ้าเวลาหมดลงไปตรงนี้นะครับทีมที่ชนะจะเป็นทางด้านของทีม Night Eagle ครับ Night Eagle ที่ร้องเพลง Hotel California นะ
อ่านะอีเกิลอย่างเดียวฮะ
ตึง ตึงตึงตึง I do what you tell me
อ่าแล้วระเบิดไปคันที่สองมาแล้ว
และเนี่ยเข้ามาเรียบร้อยไปอีกหนึ่งคันครับโอ้แล้วเข็นนะกลัวเพื่อนไม่แรงนะมาไถตูดสิครับเขาเรียกว่าโฮโฟเนี่ยไถขึ้นมาโฟลขึ้นมาด้านบนแล้วก็แล้วก็จังหวะยิงไปครับสวยงามมากแล้วก็ระเบิดไปอีกหนึ่งคันแล้วผมโอ้โหจังหวะกิโลเข็นขึ้นมาสวยครับสำหรับทีม Night Eagle นะแล้วก็เก็บไปได้อีกหนึ่งคันครับนี่ฮะ
ครับ อ่าบวกกันอีกคันนึงอยู่ฮะ
ตรงนี้ครับข้างหน้ามีอยู่สามคันสุดท้ายแล้วก็ข้างหลังครับเพื่อโดนยิงแล้วก็เหลือสามหนึ่งครับตรงนี้โดนลุมเลยครับข้างหลังมีอุ้ยเอารถเล็กไม่ชนครับแล้วก็ระเบิดตายที่เอาเลยไงเอาเอาเลยครับตอนนี้เหลือสู่สามต่อสองครับสองต่อสองนะฮะแล้วก็เรียบร้อยครับทางด้านของ Night Eagle ครับโอ้ ดับเบิลยู แซด หนึ่งสามสองเก็บไปสี่แล้วก็เรียบร้อยครับ นะฮะเป็นนั่นของ Night Eagle ครับ
ครับ เวลาใกล้หมดก็ปิดเกมบวกเลยนะฮะ
ใช่ครับ Night Eagle นะฮะโอ้วิวแซดโหดมากครับ เก็บไปสี่ครับนะโอ้เก็บไปเลย ultra kill ครับ
ครับผม
ถ้าเก็บอีกตัวด้วย Rampage นะ
แรมเพจฮะ
นะเก็บอีกตัวนี่นะฮะ
ก็แรมเพจอีกเพียงนะ
ได้สปาร์ต้านะ ได้เหรียญสปาร์ต้าเลยนะค่าหกศพครับ
ครับผม
นะเรียบร้อยไปนะครับ ก็ คือตอนแรกๆเนี่ยเขาจะดึงเกมมันก่อนไงคือ
อืม
รอแบบเวลาแล้วทางด้านของ Night Eagle เนี่ยมันได้เปรียบครับ
ก็ไม่ต้องรีบอะไร
เพราะว่า ได้เปรียบมันไม่รีบไงแล้วทำให้ท้ายเกมเนี่ยทางด้านของเอ่อทีม ที อี เนี่ยที่เสียเปรียบไปเนี่ยต้องรีบเร่งกลับมาเพราะว่าเดี๋ยวหมดเวลานี้มันแพ้ไงแล้วจังหวะบวกดันทำได้ดีครับทำให้
ใช่
Night Eagle ต้องรีบเข้าไปช่วยเพื่อนเข้าไปบุกนะและท้ายสุดก็เป็น Night Eagle นะครับที่ทำได้นะฮะสปาร์ตันไม่ใช่สปาร์ต้าเหรอฮะโอเคครับเหรียญสปาร์ตันนะแสดงว่าคุณยังไม่เคยได้เหรียญสปาร์ต้าดิผมได้มาเหรียญสปาร์ต้านะ เหรียญสปาร์ต้าต้องฆ่าร้อยศพนะครับฆ่าเพื่อนหกศพครับจะได้เหรียญสปาร์ต้านะ
ครับผม
นะครับ
อืม
นะ ผมก็ได้เหรียญสนงเหรียญสไนเหรียญอบาดิแคทครับนะเหรียญเหรียญอบาคัสครับอร่อยมากเมื่อก่อนนะเป็นเม็ดเม็ดสีๆนะอบาคัสนะ
หวานเลยนะกัดเข้าไป
นะ มันมันละลายในมือครับแล้วก็มันก็ไม่ละลายในปากครับ ต้องเคี้ยวเอานะอับาคัสนะโอเคนะเราก็พักชมสิ่งน่าสนใจสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกับเซตที่สองครับผม
สักครู่ครับ